เสียงปรบมือต้อนรับนางไหเรานะครับ
มาเบิ่งนี่มาแล้วมาเบิ่งของดี
โยโย่เฮ้
มาเบิ่งกรรมวิธีขั้นตอน
เฮ้ สับแม่ นี่หลักการมีการแสดงร้องเพลงต่อพร้อมครับมาเบิงบังไฟเขมร หลายๆคนเคยเห็นไปอีสานโทษนะครับโอ้ยทำไมฟองมันออกเยอะจังเลยฟุบฟับฟุบฟับ ไปภาคอีสานเห็นบังไฟแบบคนลาวมันจะมีลาวเนาะ ศรีสะเกษอันเนาะ ถ้าไปศรีสะเกษถ้าได้ยินคำว่าอันเนาะนี่คือ เรียกเด็กๆนะครับอันเนาะอันเนาะนี่คือเรียกน่ารัก
อ๋อ อันเนาะ
อันเนาะ อันเนาะอันเนาะโมซีโมซีบายโมโฮบายภาษาเขมรนะครับอันเนาะหนุ่มเด็กๆหนูมากินข้าวภาษาเขมรนะถ้าได้ยินนะครับถ้าไปเที่ยวเขมรถ้านึกถึงไปศรีสะเกษนึกถึงอะไรไม่ออกท่านนึกถึงปราสาทเขาพระวิหาร นะครับไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมไป เคยไปหรือยัง
ยังอยู่ครับ
ต้องไปนะ
ต้องไปแล้วครับ
คนอุบลคนอุบล อ่ะ
คนยโสครับคนยโส
คนยโส ยโสธรต้องกล่องข้าวน้อยข้าแม่นะครับอันนี้คนโขงเจียมโขงเจียมก็ต้องผาแต้มมาจากหลายที่อ่ะว่าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดพุ่มไม่คว่ำบอกกันแห่งหลายเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องพบกับการแสดงชุดโชว์วงผกาลำดวน
วังมาเสือลูกสลานเวียงแคนเมืองศรี มรดกล้ำค่ามากมีร่มเย็นสุขีพี่น้องหมู่เฮาไรธรรมมีมานาเนิ่นชนชาติพันธุ์เขมรสวยเยลาววัฒนายังยืนยาวพี่น้องหมู่เฮาสืบทอดหักษาพอกำลังดวนเชิญชวนท่านมายังถิ่นนี้นะนามว่าเมืองศรีมรดกล้ำค่ามากมีเชิญชวนน้องพี่ ชมการแสดง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่งไหผกาลำดวนมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สู้เขาสู้เขาละสู้เขา กัดแถวใส่ยังครับ เฮ้ยเฮ้ย เสียงปรบมือต้อนรับนางไหเรานะครับ มิสแกรนด์ศรีสะเกษ เสียงสไนมาแล้วเสียงสไนพี่น้องนะ นี่เสียงเป่าเขาควายจากศรีสะเกษครับผม เฮ้ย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  สานต่อความสนุกสนานในเพลงสายตาภาษารักครับผม
ชีวิตมีคมมีหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยดังภาษา
ชัด
น้อย ลอยบนนภาสุขใส มีภาษาเสียงสักกุณาทั้งน้อยใหญ่ความสุขอยู่ในพงไพ่เป็นของควายดังทุกไม้มีเสียงสกุณาเหมือนดังเมาคำหวานจากทิพย์วิมานเสียงสวรรค์และดนตรี คือกำลังใจ บ่งบอกไมตรี แค่เสี้ยวนาทีเก็บมาไว้เป็นแรงใจ บางทีป่ามีสอนช่วยต้องสวงขอให้ปัดไป หัวใจละมันเหตุอ่อนล้า ขอให้สักระสายหัวอกหัวใจแคลคลอนเมื่อถูกปักสอนด้วยกรอบปัญหา พอเจอต้องใช้ปัญญาอย่าบันโนราต้องมีสติใช้สมาธิตามลู่ทางไป กำลังใจ ต่อใจเรามอบให้แก่กัน ไม่หวั่นแหนพิษภัยงานใดได้ตามประสงค์มันคงรักกันปันไป ใจสมกันด้วยใจนั่นไงคือมิตรไมตรี อย่าลืมระลึกคุณมันก็แรงผลักดันและให้ก้าวไปต่อคุณแม่พ่อคือพระในบ้านประเสริฐงามดังพระพรหม พระพุทธและพระธรรมช่วยแก้รอยช้ำให้เรามากมายธรรมะพุทธองค์นั่นไงอาจับผลภัยละไม่มาขวางทางปัญหาฝ่าฟันไม่ทุกเส้นชัย อะไรใหญ่ดีเมื่อวิกฤตผ่านไปพระพุทธองค์ตรัสไว้บังคับจิตใจไม่ยึดมั่น จะหลับจะฝันเอาหลักธรรมนี้ไปก่อนนอนคิดมาควันจะอ่อนเวลานอนฝันไป หลับไหลแล้วความคิดปันข้างก็ต้องวางแผนและใจไว้ให้ดีทำเต็มที่เพื่อวันข้างหน้า ไปรวมทอดถอยทำตามหิตหอยพระพุทธเจ้าชีวิตของเราสิดี สิดีแท้ ขอบพระคุณพี่สาวคนสวยที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ ฟ้อนน้ำกันฮอนน้ำกัน
<laughs> อ่ะพี่น้องพี่น้องไปเอาบุญบั้งไฟเขมรศรีสะเกษน้ำกันมาที่นี่เด้อ เอาไปเอาบุญบั้งไฟเขมรไปบุญบั้งไฟเขมรมามามา เฮ้ยเฮ้ยการแสดงชุดต่อไปครับบุญบั้งไฟถิ่นเขมรศรีสะเกษ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชัดช้า
ถึงเมืองอีสานเอาถิ่นเมืองสีก็เกิดไว้แดนดินอีสานใต้มวนซื่นอายประเพณีบ้องเนียนเจ็ดเอ้ยจันบ้องพระอูนสนอเพลงนะพี่มาห่วมมือสันวันดีการพิธีอันมงคล
เดือนหกลวงเข้ามาห่วมสถามาโฮมกันประเพณีวัฒนธรรมเลืองลำแดนถิ่นไทยเฮาศรีสะเกษอำเภอขุนหาญสืบตำรานบ่นานนานเนาบอกโอยสารหอยเก่ามาเด้อสุมเจ้าว่าบุญบังไฟสนอเสียงพินแคนมวนใจ
เอาไว้มาเด้อมา มวน ลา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  ลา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  ผกาลำดวน สิได้ก้าวบอนบันมาโฮมกันเอาบุญใหญ่ เล่งอำไพเพิ่นว่าไว้ทางส้นเสื้อเผาขาเมน บ่ได้ละหลีกเว้นหีดเก่าแต่นานมา ได้จัดหาเครื่องของมาแต่งองค์บังไฟไว้ มีทั้งไม้ทั้งฝ่ายมาผูกแขนบังไฟก่อน แล้วจังมาโศกอ่อนว่อนบายเจ้าปูตา บังไฟเอ้ย ขึ้นสูงสูงลงสะสา ให้ฝูงคนเมืองเขาได้ซา ขึ้นให้สูงเสียดฟ้า ฝูงขาน้อยสิได้โห่ห้องแห่สลองสันเล เพียงคำพร้อมภายแห่งภูมิสถานเครื่องผ่านบริวารกะตุกะแต่งเตรียมเขา โอมตอกเป้าเข้าสู่ยังปะลำภายคำบูสารัตนาคุณไต ขันดอกไม้ละย่อไหวสักการบัดนี้สมควรยามมาเลี หลายนางลองเท่าแก่พร้อมว่าย่อถวายขอบคูว่าอยู่สถานแห่งห้องว่ายามดีว่าอยู่
ซุ่มเย็นเนอะซุ่มเย็นเนอะ โมโมโมเยอะโมเยอะโมเยอะโมภาษาเขมรว่ามาเด้อมาเด้อ
เอาเลยบัดนี้พี่น้องไทยบ้านเฮา
มาพี่น้องมาพี่น้องมาเฮ็ดบั้งไฟนำกันอู้
มื้อนี้ก็เป็นบุญใหญ่พิธีบุญบั้งไฟของบ้านเฮาเนาะ ก่อนสิจุดบั้งไฟ ก็เสร็จพิธีเสียงข้างไกลเบิ่งสากร ว่าฝนสิตกอุดมดีบ่ เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันเด้อ เอา เป็นจังไหนเป็นจังไหนล่ะเอา
ซอยเพิ่นกันทำมาหากินซอยเพิ่นกัน
พร้อมเราไปพร้อมเราไป เอา สืบงำพวกประเพณีบุญป่าจำปีเมืองศรีจันทร์ คนละได้มาหัวฟ้อนเป็นตาอ่อนซ้อนงานบุญบังไฟ เดือนหกจัดงานยิ่งใหญ่ เองามขบวนบังไฟบ้านไกลบ้านไกลได้แห่โฮมพร้อมเพียงสะดอ
โมเลงของกะเนียโมเลงโมเลง
บอกเนียงร้องดำจำเนียงร่วมกันหักษา
เมื่อกี้มีการเสี่ยงทายคางไก่นะครับถ้าไปทางอีสาน จะมีการเสี่ยงทายคางไก่เฮ้ย
กับภูมิปัญญาเลือกไม่ไปมาว่องงามลำใหญ่ ชาลูปองลำกลางวันอัดเทียนลงไปเชื้อไฟมีแฝง ดินประสิวดินน้ำดินแดงมาอยู่เป็นชนวนดีแหงประดับเอแต่งงามสันโสภามรดก ลำค่าภูมิปัญญาของพระอันพระชน มวนซื่อสู่คนละสนุกสุขล้นละสวนเฮเสีย
เอามาตามดินปืนมาตามดินปืน
ฟังเด้อพี่น้องฟังจ่ามาเบิ่งนี่มาละมาเบิ่งของดี
มา โยโย่เฮ้
มาเบิ่งกรรมวิธีขั้นตอนดังนี้การเฮ็ดบังไฟ
เฮ้ สเปหัวสเป โยโย่เฮ้
ไม่ไผ่ตั้งยาวจอบอกอัดมือใส่บอกให้มันหลายๆขี้เกียจต่ำมันลงไป
โย
เอาอัดอัดอัดลงไป อัดเทียนใส่ห่างจังไรจังแม่นงามหลายละบังไฟเมืองสีเอ้าสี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 
What's
สีสีสีสเก
วัฒนธรรมบุญบั้งไฟเขมรเนี่ยเขาจะเอาผ้าไหมนะครับไหมแท้มาผูกหางบั้งไฟเพื่อความเป็นสิริมงคล โมเลงโมเลงบังไฟเด้อโมเลงอำไพเด้อ
ตัวระติเทยเว้ย หัดทั้งเตียงดับกูลึกประนม กราบถวายบังคมคุณครูอาจารย์
ภาษาเขมรภาษาเขม
ลอเนียงเอย
ร
ครูเพราะครูสไลกบเรียงประมาณ ตามฉบับโบราณบ้านเกิดเธอมอง ลอเนียงเอย ตัวระติเทยเว้ย ผการำดวนนางเลงอำไพ ปีตาปีเยยประเพณีโบราณ
ชัด
สำลิงขยมสแลกยังเอ้ยขับคาน หรือต่อดอนสถานเปรียเอ็นเตียวดา ลอเนียงเอ้ย ตัวระติเทยเว้
หมุนหมุนหมุน
ย สนอเอ้ยเฮ้ยสนอพการันเจ เปรียงเกาะเมืองสกีตระโอยทราเจียผาจม เปรียงโอยครังโอยเมฆระรม สนอจิตคนขยมมันเมียงครูสงสาร ลอเนียงเอ้ย ตัวระติเทยเว้
หมุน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 
ย
ไป จุดบั้งไฟพี่น้องเอ้ย ชัดช้า
มาเด้อ มาเด้อ
เฮ้ย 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 ไปเอาบุญนำกันพี่น้อง ไปเอาบุญ ไปเอาบุญ เฮ้ย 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 โต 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 ไป ไป เฮ้ย
เชะ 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 ซ้ายเด้อ
เสียงปรบมือดังๆ ครับ กับการแสดงอย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงครับ สนุกไหมครับ สนุก ปรบมือดังๆ อีกสักรอบหนึ่งครับ เป็นกำลังใจลูกๆ จากศรีสะเกษ โอ้ย เนี่ย